สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ นะก็ตามที่ผมได้เกริ่นๆไปในคลิปที่ผ่านมาเนาะ ว่าจะขึ้นมานะบริเวณ วัดอดุลนะครับผมนี่คือสวนทุเรียนพระอาจารย์นะครับ พี่น้อง สุดยอดมากเลยนะครับผม นะก็ เราจะมาทำการค้นหา คุณตาบุญเนาะบริเวณหลังวัดอดุล นะครับ พี่น้องตามที่พระอาจารย์เสริม ท่านได้แนะเนาะในวันนั้นที่พวกเรา ไปทำบุญนะครับผม นี่ ไปกันครับพี่น้อง นะปฏิบัติการค้นหาคุณตาบุญในช่วงบ่ายนี้นะครับผม จะมี ร่องรอยอะไร หรือเปล่าเนาะ นะ จุดตรงนี้นะครับนะด้านล่างนี้ ยังไม่เคยมาทำการค้นหานะครับผมนะแต่ด้านนี้นะก็ค้นหาไปหมดแล้วนะครับ <coughs> นะเมื่อสักครู่ก็ เผลอหลับไปนะครับ เนาะ ก็ไม่ว่ากันเนาะทุกท่าน เดินตาม ถนนหนทาง นะฮะ <coughs> ส่วนที่วัดเนาะก็มีงาน นะครับผมมีบุญเนาะ นะครับ นั่นจะเป็นทอดผ้าป่า หรือเปล่าเนาะ หนึ่ง สองสี่หก7คนนะครับ นะในวันนี้เนาะ สำหรับนะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นนะ ผู้ใหญ่ บ้านเนาะเมื่อวานนี้ก็ออกมาทำการ ค้นหาด้วยกัน นะครับในช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะ ช่วงบ่ายหรือเปล่าเมื่อวานเนาะ ประมาณนี้ครับผม <coughs> จุดนี้ต้องสอบถามทางพี่อ๋อลูกอีสานนะครับผม ว่าเคยลงมาสำรวจหรือยังเนาะ
ตกใจหมด
อะไร
วันนั้นไปเห็นนี่แล้ว เจ็ดคน หกคน เจ็ดคน
บริเวณนะทางไหนครับ ลุงยัน
ชี้มา
จุดตรงไหน
ชี้หน่อย ชี้
เดี๋ยวชี้ ก็แสง ทางยางในบริเวณ
นี่ครับ
โอ้ หันหน้ามานะฮะ หันหน้ามาก็ชี้เข้าไป หันหน้าแล้วก็ชี้เข้าไป
เปลี่ยน เปลี่ยน
เออ ประกอบ ประกอบ เออ ประกอบกัน
โอ้ย นี่ หน่วยเปิดทาง
เข้าไปมีร่องรอย มันจะต้องมีรอย
นี่หน่วยเปิดทางครับ หน่วยเปิดทาง
โอ้ จุดตรงนี้เนาะพี่น้อง ที่บริเวณที่เขานั่งยางเนาะ
เดี๋ยวเราอีกที่นี่เป็นกำเลยเห็นครับ
โอ้ย
บ่อยๆ คือจุดนี้นะครับ เป็นนักศึกษานะครับ โดนลวงมาข่มขืน
นะ
นั่งยาง
ก็เป็นทางนักศึกษาเนาะ
ที่ว่าเรา
โดนข่มขืน
ผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าไม่งั้น
จุดธูป จุดธูป
เราเอางี้ เราไปดันตรงวัดล่างเนี่ย เราดันขึ้นไปดีไหม
อีกาเขานี่ นี่กาเขาไหม
กลัวอะไร
กลัวตัวนั้น
เอ้า ประทัดมายัง
ค่อยๆ เดิน
บอมมายัง
ถ้าปลาอย่างนี้ค่อยๆ เดินอย่างเงี้ย
บอมมันอยู่กับไอ้เป้เนี่ย
ไม่มีดอกตัวอะไรไม่มีดอก
ไม่มีดอกมัน
เดี๋ยวจุดธูป
บัวใต้ตาหาวแถวนี้
นั่นแหละ มีเขา
นะ ไปไหม บอกเจ้าที่สักหน่อยก่อน ให้เห็นซะ
โอ้ย จุดหลายๆ ดอก ชุมนุมเทวดาโลดให้ไล่เจ้าที่ เอาบอกเจ้าที่ก็ได้
บอกเจ้าที่
เพราะว่าเข้าไปเลยแหละ ไม่เกี่ยว ดังเต็มกันไปแล้ว
อย่าจุดใกล้ป่าเด้อลุง
ยึดป่าไปนั่นหรอก
ผมกลัวอยู่เด้
เดินเลย
เออ
อุ้ย อันตราย อันตราย
อันตราย
จามิ ยะตุติติติ ติ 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 มาเนติ ติ ระเต สามิ โต นาคาเม ยะวัตถุติ เขเต ภุมมะ ตยันติ เตวะ ละ ละ ปิตมี ยักขะ นาคา ติทันตา สัมปิยัง เมวะ วัจนัง สาธุ สุนันตุ สาธุ สุนันตุ สาธุ สาธุ เด้อเจ้าที่เจ้าทางวันนี้นะ ตะบุญเด้อ ว่าขอให้ผู้ไปป่าได้ ขอเจ้าที่เจ้าทางจงบอกทางนะ ขอเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดป่า
ธูปดอกเดียว
จุดธูปดอกเดียวด้วยนะ FC
ภูตผีปีศาจที่จับตัวตาบุญเอาไว้เนาะ
เปิดทางให้เห็น
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังนิมิตตัง ธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตัง สาธุ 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 สาธุ
ถือ ไปเคลียร์
ป่านี่บ่ที่โดนน่ะ
ทำไมพอวิ่ง
เออ ที่มันก็ไปว่า โอ้ แกนั่นนี่
แต่สมควรไข่แตกเลย เลยวิ่งใส่วิ่งใส่
โอ้ ไม้มันใหญ่ไปเว้ยอันนี้
นี่ยาวๆ นี่แหละลุงยัน
ทำไมเขาจะล่าไม่
อันวันนั้น ตรงนั้นน่ะยางแหลม อันวันเดินน้ำตกมันก่อน ยางแหลมดำจะตูมัน แล้วกระแทกกันนี่เนาะ
ไป บริเวณไหน
เดี๋ยวความมีตัดไหม มันนั่นสุด
มันไม่สวยเนาะ
ยาวโพด ตัดอันใหญ่ทิ้งซะด้วยนะ ไล่เบาดิ
โอ้ ป่าเห็ดละโงกบนนี่นะ
โอ้ โงกได้ก็ไม่มา
โงกได้ก็ไม่มาบ่
โอ้ หลายร้อยชีวิตอยู่เจ้า
กบก็ร้อง โอ้โห พี่ชายนี่
ฝนสิตก ฝนสิตก
มีหยังตรงนี้วะ อยู่ตรงนี้นะวะ เดินหา อยู่ตรงนี้วะ มันเหม็นๆ ว่าจะโขนนี่คุยใหญ่เนี่ยหาย ว่านะ ว่าลองใจบอก
เราเดินตามทางนี่เนาะ ใช่ไหม
ตามทาง ตอนนั้นวันนั้นน่ะดูตอนนั้นยามันนั่น ที่นี่ถ้าใครออกไปออกมาก็เนี่ยมันจะเห็นยังไงล่ะ
มันจะเห็นเนาะ
มันจะเห็นรอยทางขานทางออกทาง
ครับ
แต่ว่าคนที่ว่าจะเดินในป่ามืดวันมืดคืนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันต้องออกมาถนนเนาะ
ใช่ ยังไงก็ออก นี่ก็ดูแตะป่า รอยเข้ารอยออก
ในชั่วโมงนี้เดินมาอย่างนี้มันก็น่าจะได้
อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ FC อัปเดตเนาะ ปฏิบัติการค้นหาคุณตาบุญในช่วงบ่ายนะครับผม
ไอ้มากลับเลยเป็นที่เกือบตาย
ดูซ้ายดูขวานะฮะ FC ดูสังเกตรอยหญ้าเนาะ นะครับ เอ้า ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ